พี่แอม พี่แอมตื่นสิตื่นพี่แอมตื่นตื่น พี่แอมพี่แอมตื่นสิ ทำไมถึงทิ้งฉันไปแบบนี้ล่ะ
นี่ แกทำอะไรลูกฉันน่ะลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
พี่เอมี่พี่ทำใจเหอะพี่พี่อาร์มเขาตายไปแล้วนะพี่
นี่แกเป็นบ้าไปแล้วเหรอ
ที่รัก ที่รักฟื้นขึ้นมาสิ เราคบกันมาตั้งสิบปีเลยนะ ที่รักจะจากกันไปง่ายๆแบบนี้เลยเหรอฮะ ตื่นขึ้นมาสิ
พอ นี่งานลูกฉันเละเทะหมดแล้ว
พี่เอมี่พี่มีสติหน่อยได้ไหม
ฉันอยู่ไม่ได้แล้ว ฉันอยู่ไม่ได้แล้ว ที่รักว่าฉันไม่อยู่ด้วยนะ ว่าฉันไม่อยู่ด้วยนะ
พอสักที เห็นไหมว่าลูกฉันเจ็บตัวไปหมดแล้วเนี่ย
คนตาย จะรู้สึกเจ็บได้ไงคะแม่
ยังไม่สำนึกอีก ไม่ใช่แกที่เสียใจคนเดียว ฉันเป็นแม่ ฉันเสียใจยิ่งกว่าแกอีก ไป ออกไปสงบสติอารมณ์ข้างนอกนู่นไป
แต่ก่อนไป หนูขอทำเพื่อพี่อาร์มเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ สวัสดีค่ะ ศูนย์รับบริจาคอวัยวะใช่ไหมคะ รีบมาที่นี่ด่วนเลยนะคะ ค่ะ
นี่แกบ้าไปแล้วเหรอลูกฉันเสียไปตั้งแต่อายุแค่เนี้ยก็โชคร้ายมากพอแล้ว แกยังจะทรมานร่างกายลูกชายฉันอีก ฉันไม่บริจาค
แต่ถ้าพี่อาร์มไม่บริจาค แม่จะไม่ได้เงินประกันเลยสักบาทนะคะ
ว่าไงนะ
ถือว่าทำความดีเพื่อพี่อาร์มเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ เขาจะได้ไปสวรรค์อย่างสงบ ยังไงเดี๋ยวหนูไปรอรับเจ้าหน้าที่รับบริจาคอวัยวะก่อนนะคะ
เป็นไงบ้างโอ้โห น่วมไปทั้งตัวเลยเชียว แล้วแกรู้เรื่องบริจาคอะไรนั่นไหม
ถ้ารู้อ่ะ ผมจะมานอนให้เสียเวลาทำไมล่ะป้า คิดว่ามันจะหลอกง่าย ที่ไหนได้ แผนสูงมาตลบหลังพวกเรา ป้าเอ้ย
แล้วอย่างนี้เราจะทำไงดีล่ะพี่ ถ้าบอกว่าพี่ยังไม่ตายอ่ะนางเอมี่มันต้องสงสัยแน่ๆเลยอ่ะหนูไม่อยากติดคุกอะ
โอ๊ย อย่าตีโพยตีพาได้ไหม ถ้าอีมี่มันรู้เนี่ย รับรอง เราได้ชวดประกัน แล้วก็สมบัติมันแน่ๆไม่ได้สักอย่างเลย
ถ้างั้น เอางี้ ป้าจะถ่วงเวลาบริจาคอะไรนั่นไปก่อน แกก็นอนนิ่งๆก็แล้วกันนะ
แล้วจะถ่วงเวลายังไงล่ะป้า ถ้าไอ้เจ้าหน้าที่เนี่ยนะมาเปิดม่านตาฉันเนี่ย แล้วมันเอากระจกตาฉันไปอ่ะ ฉันได้ตายจริงๆแน่ๆเฮ้ย
อ้าวและเอ็งจะเอายังไงวะฮะไอ้หนุ่ม ไหนบอกว่างานง่ายๆสบายๆแกล้งมาแสดงเป็นแม่หลอกสาว นี่อะไร จะพากันเข้าคุกเข้าตารางกันหมดแล้วเนี่ย
รู้
งั้นเอาอย่างนี้ไหม ฉันมีแผน
ลูกแม่ไม่น่าอายุสั้นเลย
เจ้าหน้าที่พร้อมแล้วค่ะแม่
ไม่ ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น ลูกแม่
ถ้างั้น ผมเริ่มเลยแล้วกันนะครับ อ่ะคุณนายครับ
ไม่
ขอโทษนะครับ
ไม่
คนอะไรเนี่ยเฮ้ย
ใครมาปล่อยควันในงานศพเนี่ย
พี่อาพี่อา พี่อา
เอมี่ พี่อยู่นี่ เป็นไร ฝันร้ายเหรอฮะ
นี่พี่อาร์มยังไม่ตายเหรอ
เอมี่ ทำไมมาแช่งพี่แบบนี้ล่ะคะ พี่บอกแล้วไงว่าอย่าดูซีรีส์ผีเยอะ ฝันร้ายจนได้นะเราหึ มามามาโอ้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 ไม่เป็นไรนะ พี่อยู่ข้างๆนี้ไม่เป็นไรนะ
ฉันนึกว่าพี่จะทิ้งฉันไปแล้วอะฉันกลัวมากเลย
ฝันเอ้ยฝนมา ไม่เป็นไรนะ
นี่เลี้ยงฉลองเนื่องในโอกาสอะไรจ๊ะ แม้อาหารเต็มโต๊ะเชียว
เมื่อคืนหนูฝันร้ายนะคะคุณแม่ ก็เลยอยากกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา จะได้เบาใจขึ้นนะคะ
โห ฝันร้ายจะกลายเป็นดีนะพี่ นี่พี่ลงทุนเข้าครัวเองเลยเหรอ น่ากินทั้งนั้นเลย
ก็ทำเองเป็นบางอย่างอะส่วนบางอย่างก็ โทรสั่งภัตตาคารมา รู้ว่าคุณแม่เขาชอบ
แหม ลูกสะใภ้เนี่ยรู้ใจแม่จริงๆเลย
ทานกันเถอะค่ะ
อืม อร่อยมากเลยครับแม่
พี่อาม พี่อามเป็นไรอ่ะพี่ พี่อาม พี่อามพี่อามอย่าเป็นไรนะพี่
แหม นี่คงเป็นเรื่องเดียวสินะที่แกไม่ได้หลอกฉัน แพ้รุนแรงจริงด้วยอ่ะ ใส่ไปแค่นิดเดียว ออกฤทธิ์เร็วมาก
หลอกอะไรกัน นี่แกพูดบ้าอะไร แกก็รู้อยู่ว่าลูกฉันแพ้ถั่วยังจะผสมเข้าไปให้ลูกฉันกินอีก
ก็เห็นว่าลงทุนยอมเล่นบทคนตาย ฉันก็เลยสงเคราะห์ให้มันตายไปจริงๆไม่ดีหรอ
ฉันจะแจ้งตำรวจ
นี่จะบ้าเหรอป้า ป้า เอาเลยสิแจ้งเลยไอ้พวกสิบแปดมงกุฎ ฉันรู้ความจริงมาตั้งนานละ ว่าพวกแกเนี่ยมันเป็นครอบครัวจอมปลอม แกไม่ใช่แม่มัน แต่แกเป็นแค่คุณป้าที่พวกมันจ้างมา ส่วนแก แกก็ไม่ใช่น้องสาวมัน แต่แกเป็นเมียมัน คิดถึงพี่อาร์มจังเลยไปตั้งนานพี่อาร์มต้องคิดถึงเราเหมือนกันแน่ๆ
นางเอมมี่มันไม่อยู่เราก็อิสระเหมือนกันนะพี่
นั่นเสียงแจนน้องสาวพี่อาร์มนี่
ไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆแหละ
พี่ก็อยากให้มันไปนานๆเหมือนกัน เพราะว่าเราสองคนเนี่ย จะได้มีเวลาสวีทกันไง แจนรู้ไหม ว่าพี่คิดถึงแจนทุกเช้าทุกเย็นเลยนะ เอมี่มันจืดชืด สู้แจนของพี่ไม่ได้หรอก
แม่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  ให้มันน้อยๆหน่อยนะฉันนั่งหัวโดอยู่เนี่ย เกรงใจหัวงอกบ้างนะ
โหป้าอย่าอินบทแม่จนขี้บ่นไปหน่อยเลย เราสองคนก็อยากสวีทกันนี่เนาะ
ยายแก่หัวโบราณพวกนี้แหละพี่
<laughs> แล้วถ้าไม่ได้คนแก่อย่างฉันแสดงเป็นบทแม่แกเนี่ย แล้วนางเอมมี่จะเชื่อจนหมดใจแบบนี้ไหมว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกัน
แต่ยังไง ก็สู้เราสองคนไม่ได้
หลอกงั้นเหรอ ฉันเสียเวลามาเป็นสิบปีเลย ที่ฉันยอมเล่นตามบทบาทที่พวกแกวางไว้ ก็เพราะว่ารอวันนี้แหละ วันที่ฉันจะได้แก้แค้น
แกมันนางฆาตกร พี่อามพี่อามอย่าเป็นไรนะพี่ ยาแก้แพ้ ยาแก้แพ้อยู่ไหนอะ
ยาแก้แพ้เหรอ อยู่นี่ไง แต่ว่าถ้าอยากได้เนี่ย แกต้องเซ็น ยกค่าประกันให้ฉัน
ไม่นะอาม อย่าเซ็นนะ ไม่งั้นอ่ะสิบปีที่ผ่านมาเสียเวลาเปล่านะไอ้อาม
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ก็ดี เงินทองไม่ตาย มันหาใหม่ได้เนาะ
หมดกัน แล้วอย่างเงี้ยไม่เหลืออะไรเลยแล้วฉันจะอยู่ไปทำไมล่ะ
เฮ้ยจะไปไหน
เอ้ยเอ้ย นี่ เอ้าไอ้คนที่ไปงานศพนี่ นี่แกเป็นตำรวจด้วยเหรอไปจับมันสองคนนู่นมันเป็นตัวต้นคิด
ตำรวจเหรอพี่อามพี่อามเราต้องหนีนะพี่พี่อาม เอายามาเอายามา
อยากได้เหรอ ไปขอยมบาลดิ
อีเอมี่ ไปไปฉันไป ไปสิ
ป่าเอ้ย